ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะช่องเดวีนะคะ ก็จะมา การทำ YouTube ไปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับมหาลัยแสดงความยินดีกับหนูด้วยนะคะ ก็ไปดูเกรดเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แต่เรื่องว่ามันจะเป็นของเขาอย่างไรบ้างและว่าแต่อย่างไรบ้างในสกุลเลยว่าค่ะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ดูเกรดเฉลี่ยเกรด 5 เทอมนะคะ ก็ไปสมัครมหาลัยได้นะคะ ก็มหาลัยเกรดเฉลี่ยดูดีๆนะคะ ก็เกรดเฉลี่ยของหนูด้วยนะคะ ก็ดูแบบนี้เลยนะคะ เกรดเฉลี่ยประมาณ 3.05 นะคะ 3.0 3.05 นะคะ ก็เกรดดีๆจะได้รับไปรับปริญญาตรีกับรับสมัครมหาลัยเลยนะคะ ก็ปุ๊บแปลว่า เกรดก็ดูด้วยนะคะ เก่งน่าจะเก่งอยู่เนาะนะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับมหาลัยของเรานะคะ ก็ น่าจะ ระดับมหาลัยของเรานะคะ ก็เก็บไปดีนะคะ ก็จะไปแล้วด้วยนะคะ เราไปรับผลการเรียนเสร็จก็ไปสมัครมหาลัยเลยนะคะ ก็สมัครมหาลัยของเราที่ชื่นชอบใจนะคะ มหาลัยที่นั้นด้วยนะคะ ก็จากมหาลัยที่นี่ปทุมธานีเองนะคะไปดูแต่ว่าที่รับเกรดเฉลี่ยด้วยหรือไม่ ต่อมานะคะ ก็ไปเนี้ยมหาลัยนอกกรุงเทพนะคะ ก็อยู่ที่เขตวิทยาเขตรังสิตวิทยาเขตสะพานใหม่แล้วก็และวิทยาเขต ศึกษานนทบุรีนั่นเองนะคะ ก็จะดูคณะไหนบ้างนะคะ ก็พวกจะมีคณะพยาบาลศาสตร์แล้วก็คณะเทคโนโลยี และการ แล้วก็คณะรัฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์อื่นนี้เลยนะคะ วิทยาศาสตร์ของเราเกิดด้วยนะคะ คณะศิลปศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะคะ ก็ แล้วก็คณะใหม่ก็คือคณะ พยาบาลศาสตร์นะคะแพทยศาสตร์นั่นเองนะคะทั้งหมด7คณะด้วยกันนะคะ ที่มหาลัยนอกกรุงเทพนั่นเอง ที่เลือกตั้งขนาดไหนกันบ้างนะคะ ก็เรื่องไหนบ้างนะคะก็จะ อย่างไรแต่เรื่องว่าเป็นนะคะของหนูด้วยนะคะคือชีวิตนะคะขนาดไหนเลย ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาลัยของเราก็คือระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะส่วนเรียนมหาลัยเพื่อนหนูก็มีทีเรียนมหาลัยแล้วนะคะ ก็แสดงความยินดีกับหนูและสละคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชาวิทยุโทรทัศน์ทางมหาลัยเองนะคะ ก็เรื่องราวแต่ว่าเป็นเรื่องการสื่อด้วยคือมหาลัยเกี่ยวกับเรื่องของการเทคนิคต่างๆคือว่ามหาลัยที่มหาลัยของเราหนูด้วยนะคะ ก็จะว่าเป็น อย่างไรกันด้วยแล้วก็ปุ๊บแต่ปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ ก็คณะไหนบ้างเลือกคณะได้เลยนะคะ สนใจที่ระดับมหาวิทยาลัยของเราต้องอ่านหนังสือดีนะคะ ก็เวลาผลการเรียนเสร็จก็ไปสมัครมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ก็ สมัครไหนบ้างนะคะ ก็เรื่องมหาลัยของเราไม่ใช่เรื่องมหาลัยของหนูนั่นเอง แต่เรื่องว่า จะกลับอย่างไรบ้างมหาลัยของเราคือว่า คนไหนด้วยนะคะก็เรื่อง นะคะก็จะ แต่ว่าจะ ทางการอย่างไรคือบอกว่าระดับมหาลัยของเราส่วนไหนบ้างก็ศึกษาการดูว่าเป็นคณะไหนจะเรียนปริญญาตรีได้นะคะ ก็ได้จะเพื่อนมันก็จะแบบว่าเขาแสดงความยินดีได้ด้วยนะ เอานะคะ ก็เรื่องศึกษาถัดมานะคะ ก็เรื่องว่าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของเราซึ่งบอกว่าอาจจะว่ามหาวิทยาลัยของเราสดใสร่าเริงนะคะ ก็เรื่องเขียนเรื่องอย่างไร แต่เรื่องว่าจะไปศึกษามาระดับมหาวิทยาลัยนะคะ เรียนมหาลัยขึ้นปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อชุดนักศึกษาซื้อที่ตลาดรังสิตนะคะแล้วก็ซื้อจบฟ้าที่ฟิวเจอร์ชันจีนั่นเองนะคะ ก็ชุดระดับไหนบ้างนะคะ ก็หาก็ นะคะก็จะรวมว่าเกี่ยวกับมหาลัยธุรกิจต่างๆ ก็เรียกว่าศึกษามหาลัยของเราซึ่งแต่ว่าการจะได้ เพโคดการดีได้เกรด3ถ้าได้เกรด3ขึ้นไปจะได้มหาเข้ามหาลัยได้นะคะตอนนั้นด้วยนะคะ แต่เรื่องว่าข้อเรื่องสดใสการเรื่องว่าเป็นเรื่องราวมหาลัยฟุบฟิบฟุบฟิบไปเลยนะคะ ก็เรื่องการวิชาการหลักคือง่าย ๆนะคะ ก็เรื่อง เลยนะคะ ก็จากการบอกว่าเรื่องมหาลัยเทพศิรินด้วยกับมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็ ตั้งใจเรียนจะได้เกรดดีๆเท่านั้นชอบไหนด้วยนะคะ เกรดใดบ้าง ก็ระดับมหาลัยซึ่งเพจหลายนะคะ ก็ชุดนักศึกษาของเรานะคะ แต่ว่าเลือกจะมีหนูจะเลือกเรียนมหาลัยนอกกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์นะคะ เรียนจันทร์ถึงเรียนทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เรียน5วันนะคะ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ ก็เรียนภาคปกตินะคะ ก็จันทร์ถึงศุกร์เรียนภาคปกตินะคะ แล้วก็5วันเองใน4ปีนะคะ ก็ระดับไหนอะคะก็เรียกว่าเป็นระดับมหาลัยของเรา แต่ว่าอาจจะเป็นมหาลัยใดไหนใดหนึ่งนะคะ ก็ขนาดบ้างนะคะ ก็ทรมานกับเขาก็คือเขาว่าจะเลือกมหาลัยจะได้หรือไม่ได้นะคะ ก็น่าจะได้หมดเลยได้มหาลัยทุกอย่างนะคะ ก็มหาลัยเกี่ยวหรือว่าหาค่ะ ก็มหาลัยเกี่ยวก็จะ ด้วยนะคะ ตอนนั้นแต่ว่าเสร็จมหาลัยปุ๊บเสร็จกันด้วยนะคะ ก็เรื่องราวจากสมัครมหาลัยนะคะ เพื่อนหนูจะมี ผู้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ก็เด็กปี65ของเรานะคะก็จะเป็นเพื่อนเก่าและเพื่อนกลางและเพื่อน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 ใหม่แล้วก็เพื่อนขนานกันนะคะ ก็ถ้าเราจะว่าเพื่อนของเราเองนะคะ ก็เพื่อนนั้นด้วยนะคะจากบ้านไหนบ้างนะคะ ก็เพื่อนเฉพาะเพื่อนหนูนะคะเพื่อนหนูชอบมหาลัยนะคะ ก็ หนูอยากเรียนมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็เรื่องราวจากว่ามหาวิทยาลัยของเราแห่งหนึ่งแห่งปีไหนนะคะ ก็เรื่องราวจากว่าแตกต่างหรือว่าจะเพราะใครบ้างนะคะ ก็ดู เลยหรือว่าอาจจะว่ารู้สึกจะได้เรียนเรื่องมีความฝันนะคะอยากจะเป็นพิธีกรนักจัดรายการนะคะก็เรียนจบปริญญาตรีนั่นเองนะคะก็เรื่องสามารถความร่วมดั้งได้นะคะก็ร่วมแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องทักษะข้อสถิตินะคะก็เรื่องสุขใจส่วนนั้นด้วยนะคะมีความสุขและเข้มแข็งนะคะก็ความจะได้เรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยได้นะคะตรงนั้นด้วยนะคะก็ชอบคณะไหนชอบคณะนิเทศศาสตร์กับชอบคณะมนุษยศาสตร์นะคะก็เรื่องแบบว่าแตกต่างกันแต่ว่าเรื่องคณะไหนบ้างที่ชอบหนูเลยนะคะก็ มันเรื่องจริงนะคะก็เรื่องราวแต่ว่า เรื่องพวกคณะไหนคณะไหนบ้างนะคะก็คณะทุกนั้นด้วยจากสาขาไหนบ้างสาขาไหนบ้างจะมีสาขาศิลปะการแสดงสาขาทัศนศิลป์สาขาวิทยุสาขาโทรทัศน์เอง หรือว่าวิทยาศาสตร์ ตอนนั้นด้วยนะคะก็ขอเดาเขา แต่ว่าคณะไหนด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะคะเรื่องราวแต่ว่าเรื่องสาขาไหนบ้างนะคะก็เรื่องอะไรด้วยนะคะก็สถิติต่างๆจะบอกว่า มันจะเป็นอย่างนี้นะคะก็เรื่องราวแต่ว่าเป็นอย่างไรแต่เรื่องว่าข้อจริงเราด้วยข้อเสนอเรื่องไหนบ้างคุณดูเรื่องว่า โอกาสจะเป็นอย่างไรของเรานั่นเอง เพราะว่าคน ว่าก็คณะไหนพูดถึงอันด้วยนะคะสถานการณ์ไหนบ้างนะคะก็ เราจะไปสมัครธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะไปสมัครไปด้วยนะที่จะค่าเทอมระดับเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะคะก็ เรื่องราวแต่ว่า อาจจะพูด เราแบบเรื่องว่าเขาจะเป็นเรื่องของการอย่างไรเรื่องว่าใช้ขนาดไหนบ้างนะคะก็ที่ทำไหนบ้างนะคะก็เรื่องราวต่างๆแต่ว่าร่วมเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทำนั้นด้วยคือพูดไปบอกว่ามันไม่ค่อยจริงๆเลยแต่เรื่องว่าชอบขนาดด้วยเล่นการไหนบ้างคือส่วนไหนว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียนมหาวิทยาลัยกันนะคะก็เรียกว่าส่วนใหญ่นะคะก็เรื่องส่วนใหญ่นะคะก็จะ เลือกการแตกต่างเรื่อง วันนี้จะเกี่ยวกับ ตรงนี้จะเกี่ยวกับระดับมหาวิทยาลัยขึ้นปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวแต่ว่ามันเป็นทักทายต่างๆรู้ว่าเป็นจากคนรู้อาหารด้วยในอย่างไรบ้างประมาณนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่อง ว่า เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเข้ากับเรื่องที่คิดแต่ว่าที่นั้นด้วยว่าเป็นไงบ้างคะก็ สรุปคลิปนี้นะคะเรื่องคลิปนี้นะคะเกี่ยวกับระดับมหาวิทยาลัยของเรานะคะ เกี่ยวกับระดับมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็เรื่องว่าจากมหาลัยคงได้จะได้เกรด C ก็ดีคือเกรด 3ก็ได้คุณดูนะคะก็ ที่ไม่ต้องห่วงก็หรอกเพราะว่า มันจะว่าราชภัฏกรุงเทพมันจะเหมาะกับเราด้วยนะคะเรียนคณะไหนทุกคณะไหนบ้างนะคะ ก็เรื่องตามสติด้วยนะคะ ก็เรื่องจะเกี่ยวกับเรื่องว่าแต่ว่ามันรู้จักการศึกษาภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็เรื่องราว ต่างๆว่าคือจะบอกว่า ระดับมหาลัยของเราคือบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ยังให้หนูตั้งใจเรียนคือจะได้เรียนมหาวิทยาลัยต่อนะคะ ก็นักศึกษาระดับมหาลัยคือปีหนึ่งระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็เรื่องราวสุดๆด้วยนะคะ ก็เลือกไปนะคะ ชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็เลือกให้กับเรื่องว่าแต่ว่าการเรื่องแข่งขันบ้างนะคะ ก็เป็นวันนะคะ ก็ร่วมกันจากใจนะคะ ก็ขอบคุณที่เกียรตินะคะสาธุจะบอกว่าให้กับเรื่องของเขาด้วยนะคะ ก็ที่บอกไปนะคะ มันไม่ใช่ตุ๊กตาหมีแล้ว มันเป็นตุ๊กตาจริงๆนะคะ ก็เรียกว่าไว้นะคะ ก็เปลี่ยนไปอีกได้นะคะว่า อาจจะเป็นของเขานะคะ ก็ อาการจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องข้อเรื่องว่า อาจจะว่าเรื่องต่างๆถือว่าเป็นผู้ใหญ่ปั๊บเลยนะคะ ก็จะด้วยเลยนะคะ ก็แต่ว่าจะขอขอบคุณที่ขอบคุณด้วยนะคะ ก็เรื่องนะคะก็ช่วยให้กับ แต่ว่า ด้วยนะคะ ก็จะแบบไปสุดด้วยนะคะ ก็เรื่องแต่ว่า เรื่องคณะไหนบ้าง ก็เรื่องนะคะ แต่ว่าจากคณะไหนบ้างนะคะ ก็เรื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วว่าจากบ้างด้วยนะคะ ก็เรื่องไหลนะคะ ก็เรื่องจากว่า มันเป็นทางขายเรื่องของการจะว่าระดับหาอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่อง Puifaii day นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ